ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของพี่ป้างนครินทร์นะมาฝากกัน ชื่อเพลงแก้วตาขาร็อคนะครับเพื่อนๆ แนะนำเพื่อนๆคาด capo fret ที่สี่นะครับ fret ที่สี่จับคอร์ด A minor คอร์ด intro มี A minor มี D minor มี C E minor A minor A minor นะครับ ดั้งเดิมจะเป็นคอร์ด D minor นะครับ เมื่อเรา capo คาดไปแล้วปุ๊บจับ A minor เสียงจะเหมือน D minor นะครับ <coughs> ทีนี้ จังหวะที่ใช้เล่นเพลงนี้นะเพื่อนๆตีอย่างนี้ เล่นอย่างนี้นะครับ จังหวะอย่างนี้ intro นะครับ วางนิ้วอย่างนี้ fret เก้ากับสิบสองนะครับ จากนั้นก็จะมาสิบสองกับสิบสี่นะครับ hammer on ลงมาแล้วก็ pull off มันนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมา ครับเพื่อนๆ นี่คือ intro ของมันนะครับ intro ของมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า มันต้องมีเมโลดี้นะครับที่เรา ไล่เสียงไป แล้วก็ มีการเล่นคอร์ด มีการคุมจังหวะของมันนะครับ สอดแทรกด้วยเมโลดี้ ที่อยู่ในคอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างที่เราเล่นเนี่ย เราหยุดมือขวาจังหวะไม่ได้นะเพื่อนๆ ห้ามหยุดเป็นอันขาดนะครับ จังหวะจะต้องรักษาเอาไว้ แล้วก็มือก็ต้อง ไล่หาเมโลดี้ไปด้วยนะครับ มันถึงจะ <laughs> ถึงจะผ่านนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับเพื่อนๆ capo คาด fret สี่นะ วางนิ้ว เก้ากับสิบสอง fret ที่เก้ากับสิบสองอยู่สายที่หนึ่งนะครับ hammer on ลงมา แล้วก็ pull off มัน นี่ครับคือ intro ของมันเป็นอย่างนี้ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะพอเข้าใจนะครับ วิธีการเล่น ทีนี้เรามาดูการตีจังหวะของมันนะครับ เจ้าทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำ ทิ้งพี่ชาวนาตัวดำ ไปทำงานเมืองบางกอก เบื่อคนทางนี้ ไปข้างดนตรีเพลงล็อก เพลงลูกทุ่งมันบ้านนอก เจ้าบอกว่าเชยสิ้นดี แววแววเข้ามาเจ้าลงไฟ แสงสีและสีวิไล เจ้าไปเที่ยวแทบทุกที่ เข้าผับเข้าบาร์งานการก็ลาทั้งปี ไปหลงดูวงดนตรี เล่นเพลงล็อกที่ชอบใจ ไปยืนกรีดร้อง ไปเฝ้ามองที่หน้าเวที นักร้องหน้าตาดีๆ แบบนี้ที่เธอคลั่งไคล้ คำพี่นา พี่เตือนแก้วตาจากใจ พวกขาล็อกอันตราย ใหญ่มีเมียหลายคน กลับบ้านเถิดนาท้องนายังคอย พ่อแม่ตั้งตาระห้อย รอคอยด้วยความมองมน พี่เป็นชาวนา จะขอเมตตาฝึกฝน อยากร้องเพลงล็อกด้วยคนคือหน้ามนจะหวนมา ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเดินจังหวะลักษณะนี้นะครับ ผมคิดว่า ไม่อายใครครับ ไม่อายใคร เดินลักษณะนี้นะ ตีอย่างเงี้ย <coughs> มันอาจจะยากนะครับ เพราะว่ามัน ทั้ง ทั้งตบ ทั้งตี ทั้ง เมโลดี้อย่างเงี้ย แต่ให้เพื่อนๆพยายามฝึกเล่นนะครับ พยายามฝึกมัน เดี๋ยวมันก็คล่องเองนะครับ มันมันยากหรือเปล่าผมก็บอกไม่ถูกนะเพื่อนๆนะแต่ตอนที่ผมฝึกเล่นเพลงนี้กว่าที่จะคำทางได้ก็ <laughs> เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะครับ อืม เดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งนะเล่น intro นะครับ สายที่หนึ่งวางนิ้วที่ fret ที่เก้ากับสิบสองนะครับ พืชแล้วมันก็จะมาที่สิบสองกับสิบสี่นะครับ hammer on ลงมา จากนั้นก็ pull off เลยดีดแค่ทีเดียวนะครับ เจ้าทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำทิ้งพี่ชาวนาตัวดำไปทำงานเมืองบางกอก เบื่อคนทางนี้ไปข้างดนตรีเพลงล็อก เพลงลูกทุ่งมันกระจอกเจ้าบอกว่าเชยสิ้นดี แววแววเข้ามาเจ้าลงไฟ แสงสีแรสีวิไร เจ้าไปเที่ยวแทบทุกที่ เข้าผับเข้าบาร์งานการก็ลาทั้งปี ไปหลงดูวงดนตรี เล่นเพลงล็อกที่ชอบใจ ไปยืนกรีดร้องไปเฝ้ามองที่หน้าเวที วงร็อกหน้าตาดีๆแบบนี้ที่เธอคลั่งไคล้ ฟังคำ พี่เตือนแก้วตาจากใจ พวกขาล็อกอันตรายส่วนใหญ่มีเมียหลายคน กลับบ้านเถิดนาท้องนายังคอย พ่อแม่ตั้งตาระห้อย รอคอยด้วยความมองมน พี่เป็นชาวนา จะขอไม่ ตาฝึกฝน อยากร้องเพลงล็อกด้วยคนเพื่อหน้ามนจะหวนกลับมา ครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นไอเดียนะฮะสำหรับไปฝึกลองเล่นกันนะครับเพื่อนๆ การที่เราจะเล่นกีตาร์ให้มันไพเราะหรือว่ามัน work เนี่ยเราต้องร้องเพลงให้มันคล่องก่อนนะครับ เมื่อร้องเพลงคล่องแล้วเราก็จะรู้ว่าจังหวะมันจะเป็นไปยังไงนะครับ จากนั้นเราก็ <coughs> หยิบกีตาร์มา ลองเล่นดูนะครับ <laughs> แล้วก็ลองตีจังหวะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เพลงนี้ถ้าจังหวะไม่ได้เนี่ยเดินจังหวะไม่ได้มันล่มอย่างเดียวครับ <laughs> เละเทะนะครับเพื่อนๆ จังหวะมันต้องเป็นลักษณะที่ที่ลุงหนุ่ยเล่นให้ดูเนี่ยนะครับ ตีจังหวะแบบนี้นะเพื่อนๆนะไม่ผิดหวังนะครับ ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับลองฝึกกันดูครับสวัสดีครับผม